จุดไฟกันคนเล่นไฟ 2021 ขอให้โดนัทชิ้นนี้ 3,900 บาท กินออกมาแล้วอร่อยด้วยเธอไม่ อร่อย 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 โย่คลิปนี้ทำเพื่อเป็นเกียรติแก่เสาหลักโดนัทโดยเฉพาะเลย <laughs> ไม่ใช่ครับเสาหลักเพลิงครับแต่คุณรู้หรือไม่ทุกยุคทุกสมัยปราณโดนัทจะได้เป็นเสาหลักเสมอ สุดยินดีต้อนรับเข้าสู่มิโตะ Channel เอาละครับ ต่อไปนี้ข้าจะ keep character เป็นเสาหลักโดนัทแล้วนะ เสาหลักโดนัทอีกแล้วที่อยู่ในกล่องนี้ก็คือโดนัทอันละ 3,900 บาทที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้นั่นสินะ ข้าจะแกะกล่องแล้วนะ เคียวจูโร่ เรามาเป็นอสูรด้วยกันไหม แขนขางออกได้ด้วยนะ ทำไมถึงไม่มาเป็นล่ะ มาเป็นดีกว่า จะได้ไม่เป็นโดนัท <laughs> จะได้ไม่เป็นโดนัทข้างหน้าก็เขียนว่ากรัดนะครับ เป็นแบรนด์ที่ขายสินค้าแบบหรูหรานะครับ นี่ก็เป็นโดนัทที่เขานิยมซื้อกันในของขวัญวันเกิดหรือว่าโอกาสพิเศษนะครับยูทูบเบอร์หลายๆคนก็กำลังทำคลิปพวกนี้อยู่ ขนาดโดนัท 5.5 นิ้วหูใหญ่มาก นี่เป็นช้อนส้อมเอาไว้กินโดนัท โดนัทนี่ต้องใช้ช้อนส้อมกินด้วยเหรอไม่ใช่ว่าใช้มือเปิบหรอเป็นโอ้โห นี่สินะที่เขาเรียกกันว่าคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด <laughs> โอเคได้ช้อนแล้ว มาเปิดกล่องกันดีกว่าครับ เอ้ยเคยเห็นแต่ในคลิปคนอื่น มาเจอของจริงต่อหน้า จะรู้สึกยังไงกันนะ มา นี่นะครับผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับมาดูพร้อมกันชวบ เอ้ยเฮ้ย อันใหญ่ขนาดนี้ ซ่อนไว้ด้วยมนต์อสูรงั้นเหรอ โอ้โห ตัวจับนี่แล้วได้ยากจริงๆ โอ้โหหอมมากเลยนะครับ ผมจะทำการย้ายโดนัทนะครับ มาไว้ที่นี้นะครับ จะได้มองเห็นกันง่ายๆ เกียม เกียมกิน <laughs> มือเปื้อนเลยอ่ะ มาถ่าย มองในมุมของผมเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้นะครับ เฮ้ยมันเป็นทองแบบทองคำจริงๆอ่ะ ไม่เคยกินอะไรแบบหรูเท่านี้มาก่อนเลยนะครับ โอ้โหท้องร้องจับจอกส้อมกับมีดก็เป็นทองนะครับสุดยอดมากๆ ก่อนกินนะครับ ขอสารภาพเลยว่าชุดที่เอามาอันนี้ก็เช่ามานะครับ ไม่มีเงินซื้อครับ ลงทุนคลิปนี้ 3,900 บาทกับโดนัทจะไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อชุดเรนโงคุหลายคนสงสัยว่าทองในโดนัทนี้มันกินได้หรือเปล่าในอินเทอร์เน็ตใน Google มันก็ต้องมีคำตอบอยู่แน่ๆแต่ตอนนี้ข้าไม่รู้ <laughs> ใครรู้ก็ช่วยเมนด้วยนะครับว่ามันกินได้จริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมจะกินแล้วครับ หยิบมาก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นทองคำแบบ เหมือนที่เราเห็นในวัดอะที่แบบแปะพระพุทธรูปอะครับ เฮ้ย มันไม่จืดนะมันมีรสชาติด้วย ทองคำที่กินได้เนี่ยข้าก็เพิ่งเคยเห็นแต่พวกเจ้าไม่ต้องห่วงวันนี้ข้าจะวิจัยเองเคยเห็นยูทูบเบอร์ช่องอื่นเขาเอามาแปะแล้วมันฮาดีอะครับ <laughs> ช่องจีทีป้ากับดันเป็ดนะครับที่แบบเอามาแปะอย่างเงี้ยแล้วก็มันฮาดีผมจะแปะบ้างนะครับ ไหนๆเรนโงคุผู้นี้ก็เปิดเหม่งหน้าเกรงขามของเขาแล้ว ดังนั้นเราจะมาแปะ <laughs> เฮ้ยเท่ว่ะแต่ก็เสียดายเหมือนกันนะมันน่าจะแพงนะสูตรนี้พอมากินร่วมกับโดนัทแล้วมันจะรสชาติเป็นยังไงถ้ามันอร่อยก็ดีสินะแต่เพื่อความแน่ใจเราต้องทำพิธีกรรมก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์แป๊บนึง <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันมีทองแล้วมีทองเปลวแล้วมันก็ต้องมีธูปกระเทียม โอ้ยธูปหอมด้วย เสาหลักเพลิงที่แท้ทรู <laughs> มีคนบอกแม่ครับแม่ครับพี่นิดเล่นไฟจุดไฟกันจุดไฟในใจของท่านผู้ชมนะครับคนเล่นไฟ 2021 <laughs> นี่มันคนเล่นไฟ 2021 นี่หว่าโอ้ยไม่มือไม่มือโอ้ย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  โอเคเราได้ทุบโอ้เราได้ทำการด้วยเกียรติแห่งเสาหลักโดนัท <laughs> ไม่ใช่เสาหลักเพลิงที่แท้ทรูขอให้โดนัทชิ้นนี้ 3,900 บาทกินออกมาแล้วอร่อยด้วยเถอะสาธุ ชิมสักนิดนึงก่อน คำแรกนะครับผม คำแรกนะครับดู อุ้ย หกอะ ผมว่าผมใช้มือดีกว่าชัวร์กว่า ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆแพงแต่ก็อร่อยมันก็ดีแล้วนี่ ให้ดูครีมข้างในนะครับ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป เนี่ยคือส่วนครีมมันหอมแล้วก็ นุ่มมากอร่อยมากนะครับส่วนตัวเนื้อแป้งมันก็แบบ กรุบกรอบแบบเฮ้ยแบบดูพรีเมียมอะรสชาติแบบสุดยอดไม่เคยกินมาก่อนเดี๋ยวผมจะแบบกินแบบเต็มคำเลยนะครับดูว่าจะรสชาติเป็นยังไงแบบจับมากินเลยอะ มา ที่ต้องกระซิบพูดนะครับ มันยุ่งยากแล้วก็ไม่สนุกเลยครับ อีกอย่าง ตัวละครเรนโงคุผู้นี้นะครับ เป็นคนที่พูดเสียงดังมาก เพราะว่าหูเขาไม่ค่อยดีครับ เนื่องจากในภารกิจแรกที่ไปปราบอสูรนะครับ เขาเจอกับอสูรที่ใช้มนต์อสูรเสียงนะครับ ทำให้เขาต้องปกป้องหูตัวเองนะครับทำให้แบบว่า ไม่ได้ยินเสียงนะครับ เพื่อที่จะป้องกัน การรบกวนของอสูรครับ ไม่งั้นเขาจะต่อสู้ไม่ได้ ภารกิจแรกก็เลยชนะมาแล้วก็แบบว่าข้าก็พูดเสียงดังอย่างนี้แหละ <laughs> กลายเป็นคนพูดเสียงดังไปเลยครับ คือเมื่อกี้ได้กินแบบต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วแบบโคตรอร่อยแบบโคตรมันนะแบบมันจะจัดอ่ะ มันแบบ มันดูเดือดมันดูเดือด มันดูเดือด เดือดพล่าน ทำไมวันนี้กล่าวอย่างวะ สุดเห็นกินโดนัทอัน 3,900อย่างนี้นะครับ แน่นอนครับว่า มื้อต่อไปมาม่าแน่นอน หลังจากนี้ก็ลำบากหน่อยนะ มื้อต่อไปมาม่าแน่นอน <laughs> สะใจยิ้มน้ำตาไหล กินโดนัทอัน 3,900 มาม่าแน่ครับน้องๆ <laughs> แต่มันกินมาจริงๆแบบกินต่อเนื่องแล้วแบบโคตรอร่อยแบบ ครีมมันแบบว่าแน่นมาก ตัวทองก็แบบทำให้แบบเค็มๆแปร่มๆนะครับมันหรูหรามากเป็นมื้อที่หรูที่สุดในชีวิตเราตอนนี้ เดี๋ยวผมจะกินคำสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน นี่ ส่วนที่เหลือนี้ก็จะเอาไปให้แม่เอาไปให้ญาติพี่น้องแถวบ้านกินนะครับ เพื่อที่ได้ลิ้มรสรสชาติโดนัทกันนะครับ ถ้าอยากให้กินอะไรอีกก็เม้นมาได้นะครับผม จุดไฟในใจของพวกเจ้าซะ เจ้าพวกต้นกล้าทั้งหลาย <laughs> โดนัทแพงแล้วอร่อยแบบนี้ มันก็ดีแล้วนี่ <laughs> โดนัทแพงแล้วอร่อยแบบนี้ มันก็ดีแล้วนี่ <laughs>